สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคน ตอนนี้อยู่โคกสีใหญ่พี่น้อง อยู่ห้วยม่วง มาขายข้าว ขายข้าวซื้อน้ำมันเนาะพี่น้อง ซื้อน้ำมันซื้อปุ๋ย โอ้ เขยเฒ่ากำลังเอาข้าวลง แก่มา 35 สอบ บ่ฮู้ว่าสิได้จักกิโล เดี๋ยวถ้าถามเขยเฒ่าก่อน แต่ว่ามาบัดมาพ้อแม่ใหญ่คูณพี่น้องเอ้ย บ่เห็นแต่เหิง บัดมาเห็นอยู่พี้ โอ้ย บ่เห็นแม่ใหญ่คูณแต่เหิง บัดมาเห็นอยู่พี้
สบายดีพี่น้อง
มาเฮ็ดงานว่าซะ
มาเฮ็ดงาน
มาเฮ็ดได้จักมื้อแล้ว
ก็ได้ 8-9 มื้อแล้วเด้ เพื่อสิได้เดือน
<laughs> โอ้ย เพื่อสิได้เดือนหนึ่งว่าซั่น คือสิแม่นคิดฮอดบ้านแหละ
สงสัย
เฮ็ดกินอยู่ในไสเกาะ
อยู่ในพุ้นแหละ อันนี้เอื้อยมาต้ม
เออ จะคือกิน
มาต้มมาเด้
<laughs>
มาต้มมันก็
บ่เมือดำนาบ่ปีนี้นะ
คือสิบ่ได้เมือดอก
โอ้ย อยู่นี่แหละดี เงินเดือนก็ดีพี่น้องเอ้ย
เดือนก็ดีอยู่
แถมบ่ได้ตากแดดตากนายแต่ว่าอยู่ไปแถวนี้
อยู่แถวๆนี่แหละ มีแต่เฮ็ดกินนะ ผีตะไคร้นี่แหละ
เออ
บ่ได้ตากผ้าตากแพร บ่ได้ปันเฮือนปันชาน นี่แม่แม่บ้าน
แม่บ้านมีต่างหาก
แม่น
เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวให้คนงานพี่น้องเอ้ย ให้อันนี้แหละ
มีแต่เฮ็ดกับข้าวซื่อๆ แม่ใหญ่คูณนั่น
ให้คนงานอยู่ในโคกสีใหญ่เนาะ คนงานก็มีอยู่ประมาณ
หนึ่งข้าวมื้อหนึ่งสองหวด
ไม่ คน 11 12 คนผู้คนงานนะ
คนงานนี้
เออ คนสีข้าวก็สี่ห้าคน แล้วก็คนมาแบกข้าว มื้อนี้ได้เจ็ดว่าซั่น
ประมาณนั้นแหละ
แต่ละมื้อก็สิได้บ่เท่ากันนะ คนอันแบกข้าวก็ได้ มื้อมาหน่อยมาหลายก็แล้วแต่
มื้อมาหน่อยก็สองหวด มื้อมาหลายก็สามหวด ข้าวน้อย
เพิ่นมาเป็นแม่ครัวเฮ็ดกับข้าว มาแล้วใครก็อยู่บ้านเฮา กินอยู่นำเพิ่นอีก
กินอยู่นำเพิ่น นอนห้องแอร์อีก
นอนห้องแอร์อีก ก็ดีแล้ววะ คันอดบ่ได้ก็อดอันนี้เด้อ ยามเกี่ยวข้าวจั่งเมือ มันอากาศดีได้ยามเกี่ยวข้าว
เพิ่นจั่งให้เมือยามเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเพิ่นได้สาวแพงน่ะ
โอ้ย คิดฮอดแล้ววะ คิดฮอดคนเกี่ยวข้าว
งานเพิ่นได้
พอได้หัว เฮ้อเฮ้อ อยู่กลางไฮ่นา
แซวๆ วะ สาวสุยดำหน้าแล้วเลยบ่
แล้วเราจ้างเอามือเดียวก็แล้ว
อ่าตุ
คนเป็น20 30ผู้ใด
โอ้รับหลายๆเนาะ
แม่ใหญ่เงิงบ่ยากดอก FC เพิ่นซอย FC เพิ่นสปอร์ตนะ
สปอร์ตสปอร์ตแต่ละปีเนาะ
เออ FC เพิ่นจ้างให้คู่ปี
ถ้ามีบุญเป็นอย่างเงิง
มีบุญหาแล้วหาว่าได้ยินข่าวว่ารถพอร์ตก็ FC ซื้อให้ว่าซะ
กับป้ายุกิเด้
เออ เฮาบ่เห็นดอกเฮาบ่ฮู้ดอก
บ่เห็นเพิ่นเว้าในคลิปเพิ่นมาแล้ว
เออ ได้ยินแต่ว่าได้ยินเขาสากันว่า FC ซื้อให้รถแทรกเตอร์บักคันบักใหญ่
ไปไทยอยู่ใกล้พูน
ระดับ900,000ปลายค่ะว่ะ
เอาแสนไป เห็นเพิ่นเว้าในคลิปเพิ่นน่ะแหละ
อันนี้เว้าเรื่อง เล่าเว้าเรื่องแม่ใหญ่เงิงพี่น้องเพิ่นบุญมี
เพิ่นบุญมี
เว้าพื้นดำนาก็เลยดันฮอดรถเลยว่าเพิ่นบุญมีเนาะ
เออ เว้า เว้าหลิ้นกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่คุณก็ถามไถ่ข่าวแม่
แม่ใหญ่คุณถามข่าวแม่ใหญ่เงิงบ่ได้ไปหาแม่ใหญ่เงิง
ก็เลยถาม
มาทำงานบ่ได้ไปหาแม่ใหญ่เงิง
หน้าแล้วแล้วบ่ก็เลยอันนั้นเนาะ มือเดียว เอาจ้างนะ
เออหน้าเราก็บ่ได้หลายปานใด
เพิ่น บัดละ 200บ่หรือ 200กว่าแหละหรือเท่าใด
30คนเพิ่นก็ 30คนเพิ่นก็แล้วแหล้ว
แล้ว เบิ่งไปเบิ่งเอาข่าวลงแล้วแล้วบ่ โอ้โห ตกสีใหญ่พี่น้องเอ้ย เงินเป็นพันๆล้านเลยนี่ อยู่โคกซีนี่โรงน้ำแข็งก็มีพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดอยู่เขตใกล้แถวห้วยม่วงเนาะห้วยม่วงนาบ่อนี่ นาการนี่มาเอาแถวนี้แหละ บางเถื่อสาวแพงก็ยังมาซื้อแถวนี้ คันเฮามาซ้ายห้วยม่วงเฮาก็ซื้อ อยู่ทางนี้เมื่อ คันเฮาอันอยู่บ้านก็ลางเทื่อก็ไปซื้ออยู่นาห้วยปังเนาะ มีน้ำแข็งขายน้ำดื่มขาย เดินทางมาพี่น้อง ขายข้าวแล้วก็เดินทางมาต่อพี่น้อง สิพากันมาหาเอาอันเบี้ยใบเมือปลูก มากับเขยเฒ่าเนาะ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าขายข้าวเฮาได้จักโลบัดนี้ ขายข้าวได้อยู่เท่าไหร่นี่ 1205 เป็นเงินกะได้ 9,800,000 พี่น้องเอ้ย อ๋อ ได้หลายอยู่เด้ 9,800,000 คันเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าเนาะพี่น้อง 12,000 13,000 เนาะ แต่ว่าเฮาก็ขาย เอาทุนมาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันอีก ปีแล้วนี่ก็เบิดอยู่ 23,000 รวมทั้งตั้งแต่ลงมือเฮ็ดจนฮอดเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้อง สรุปได้อยู่หมื่น ได้เบิดอยู่ 23,000 ปีนี้เนาะ ปี 2023 สรุปแล้ว บัดนี้มาเริ่มใหม่อีก 2024 บัดนี้ เดือน 6 เดือน 7 เนาะ เริ่มใหม่ ปีนี้จักสิเบิดเท่าใดละ เฮ็ดนาก็เฮ็ดเอาบ่เบิด ทุนก็บ่หลาย เขยเฒ่าก็บ่แข็งแฮง บ่าวกัปตันก็บ่แข็งแฮงเนาะ บ่าวกัปตันก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ เขยเฒ่าก็เกี่ยวกับตับกับบีนี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดบ่หลาย คันไปเฮ็ดหลายก็เบิดงบหลาย ก็เลยเฮ็ดงบน้อยๆ เล่าพื้นเล่าหยังกันเนาะ เว้าพื้นกับแม่ใหญ่คูณ เฮาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ กับพี่กับน้อง คันเฮาอันเว้าเกินกันเนาะ เฮาก็เล่าตามความเป็นจริงให้อันเพิ่นฟังเนาะ เว้าทักทายกัน เฮาก็ถ่ายออกสื่อเลยเนาะ ออกสังคมเลย ถามทักทายกันแล้วก็เว้าเนาะ เว้าหยังกะเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เล่าสู่กันฟัง ก่อนอื่นกะ อันนี้ทางเข้าวัดป่าพี่น้อง สาวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เฮาก็สิไปหาหน่อไม้ต่อ หาเอาเบี้ยไม้เบี้ยหยังจักสิได้หลายหรือน้อย ได้หน่อยเนาะ ก็เบิ่งชมนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้า สบายดี